โอเค สวัสดีกันด้วยนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันกับคุณในห้อง Talk Talk บิโอบิ กับคุณมุคุณแม็ก แต่ว่าเราขอปิดเสียงแม็ก เพราะว่าเสียงแม็กแม่ง งี้มันเรียกว่าไงเสียงแม็กมัน
กูไม่แน่ใจ
ยกนิ้ว
กล้อง
ว่าสไนอยู่ไหน
สะท้อน
เออ นั่นแหละได้หมด
มันละช่อง
เสียงมันแบบลักช่อง
นายโคตรโง่พูดตรง
ทุย
วงนี้
โอเค วันนี้คุณมูมีอะไรจะมาพูดไหม เอาเงียบ
รู้
เฮ้ย เงียบ
อะไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ก็ได้
เฮ้ย เงียบ เฮ้ย เงียบ อย่างเงียบดิ
ฮะ
จะเงียบทำไม
ไม่ได้เงียบคุณก็พูดอยู่นี่ อยู่เนี่ย
ว่าเขาทำไมเขาเสียงทำไมเสียงมูเป็นอย่างนั้นวะ
เสียงเขาเป็นอะไร
มู มู มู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 ป๊อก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 
ไอ้เหี้ยตายเล
ตอนนี้กลายเป็นไก่ไก่หมดแล้ว
ย
เฮ้ย โมะผักอะไร
ตัดไม่ไหววะ
ที่เราเห็นแล้วเราแบบว่าอึ้งไปเลยอะ
หัวร้อนแล้วไอ้เหี้ยสไลด์ลงแม่งก่อน
โมรู้ไหม รู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
ในกระเป๋าใหญ่
เฮ้ยทำไมไม่รู้ง่ายจะตายโหระพาไง
โหแล้วผ่า
โหระพาเนอะ อิสโหระพา แล้วถ้างั้นอะไร ที่เราเห็นแล้วตกใจในร่างกายเรา
หู
โอ้ยรู้ได้ไงวะหู หูนั่นมันอะไรอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ
คอฟฟี่ทำไมกินแล้วง่วงนอน
ยิงมาดิ
โมะ โมะ
อะไร
ทำไมคอฟฟี่กินแล้วง่วงนอน
รู้
เอาก็มันของฟรี่ไง ของฟรี่
ทำไมมันวิ่งเก็บของวะ
เป็นอะไรวะเนี่ย <laughs>
คุณจะตก
แล้วมุมีอะไรจะมาถามกันอีกไหม
รู้หรือไม่ ไก่ที่
ไม่รู้
ปราบชาวมะชุย
ฮะ อะไรนะ เสียงมัน
รู้หรือไม่ ที่ตั้งครรภ์นั้นเคยปราบชาละวันมาแล้ว
ใครถาม
ตายหนึ่ง
ไม่อยากรู้
สวยเพื่อน
อินดี้ <laughs> กูร็อก
สวยนะวินสวย
ไม่ใช่ละไม่ใช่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 หยุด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 
มีตายไปหนึ่ง